ตันอายุเท่าไหร่19 20อะไร19พี่เต็นกำลังจะ21ตันต้อง19ตันจะมา20ได้ไง
9เหรอ
ว้ายแม่จำอายุลูกผิด19สวัสดียามเช้า Good morning เสียงพัดลมดังปะ ร้อนอะ เพิ่งกินข้าวเสร็จ แต่ว่าสั่งขนมไปด้วยความอยากกินทุกคน ไอเราอะก็นึกว่าชูครีมอะสั่งชูครีมมามันก็อาจจะแบบใหญ่หน่อยก็ไซส์ประมาณนี้ใช่ไหม อีกแล้วเป็นโรคสั่งของไม่ตรงปก ไม่ดูปกหรืออะไร เราไม่ดูเองแล้วมันอันใหญ่มากนะทุกคน ปกติก็ไม่ชอบหวานมากอยู่แล้ว แต่แค่มันเพิ่มระดับเรื่อยๆ อยู่บ้านเบื่อไหม ไม่เบื่อ ชอบอยู่บ้านแต่ว่าอยากทำงานแหละ ไม่มีตังค์ ทำไมถึงรู้จักกับพี่ตู พี่ตูเป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนสนิทของเพื่อนสนิท แล้วก็เจอกัน แล้วก็พอก็เจอกันบ่อย เมาส์แตกเท่านั้นเอง เมาส์แตกติ่งนู่นนี่นั่น ใช่ ตูติ่ง NCT นี่ตูชักชวนให้แบบว่าวิดีโอคอลกับมินฮยอนเนี่ย เอาละ หาเรื่องให้เพื่อนเสียตังค์ ซีซั่น2ไลฟ์อยู่นะ ไม่มีอะไร แค่นี้แหละ ดีนะไม่เดินถอดเสื้อมาอีก ตันอายุเท่าไหร่19 20อะไร19พี่เต็นกำลังจะ21ตันต้อง19ตันจะมา20ได้ไง ไม่แต่ว่าเวลาถ้าตันเกิดปุ๊บพอพี่เต็นเกิดอีกทีมันจะห่างกัน2ปี ถามมันดิมันอายุ19
9เหรอ
ว้ายแม่จำอายุลูกผิด19เพราะว่า19ตอนนี้พี่20ไงตันต้องไล่19มาแล้วพี่จะ20แล้วพี่จะหนีไป21ไงมันก็จะห่างกันอย่างเงี้ยปีกว่าปีกว่า จะจำอายุตัวเองผิดโอ๊ยอันนี้หนัก ใช่อายุอ่ะคือห่างกันปีกว่าแต่มันจะมีช่วงที่อายุหนูกับตันห่างกันปีนึงกับห่างกัน2ปี เพราะว่าตันมันเกิดต้นปีหนูเกิดปลายปีไงตันก็จะตามไล่มาห่างกัน1ปีแล้วก็หนูก็จะหนีออกไป เคยไป cast นาโนไม่เคย cast นาโนแต่เคย cast บทพี่เบบี้ไมล์ในโฮมสเตย์เขาเคยถามด้วยว่า ตัดผมสั้นได้ไหม <laughs> ทะเลาะกับน้องบ่อยไหมถ้าเมื่อก่อนบ่อยกว่านี้เพราะว่าอยู่บ้านด้วยกันตั้งแต่เข้าวงมาคือไม่ค่อยเจอกันก็เลยไม่ได้ทะเลาะตอนมัธยมอ่ะคือแบบทะเลาะกันเพราะว่าหนูขี้เกียจตื่นเช้า แต่ว่าแม่ต้องไปส่งหนูก่อนพอหนูไม่สายตันจะสายแทนแล้วก็โดนด่าแต่ว่าก็ขี้เกียจตื่นอยู่ดี หรือไม่ก็ทะเลาะไร้สาระพอมัธยมอยู่บ้านนะเจอหน้ากันตลอดก็ตีกันตลอดเลย แต่ตอนนี้แบบ ถ้าเอาหนูออกไปทำงานตันมันก็ไม่ออกมาจากห้องหนูกลับมาตันก็ไม่เล่นเกมก็ไม่ก็อยู่ในห้องมันอะไรเงี้ย แล้วออกมาทีนึงจำหน้าน้องชายตัวเองไม่ได้ แบบเอ้ามันหน้าตาเป็นอย่างนี้หรออะไรเงี้ยไม่ก็ทรงผมเปลี่ยนไงแบบเจอทีนึงเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหน้าจริงแบบเอ้ย มันหน้าตาเป็นอย่างนี้หรออะไรเงี้ยจริงหลายรอบแล้วแบบเออ หน้าเปลี่ยนนะเราอะไรเงี้ยทุกทีเลยใช่โผล่มาทีผมยาวเบลออะไรเงี้ยโผล่มาทีหัวเกรียนเอ้า ตันเหรอไม่มีแฟนหรอก เพราะว่ามัวแต่ติ่งไอดอล ไม่ได้ถ้าเกิดเรียกตันมาไลฟ์ด้วยอะคิดค่าตัวเพิ่ม แต่ตลกดีพอเรียนแบบออนไลน์ใช่ไหมทุกคนเต้นมาเหมือนคนละเพลง ต่างคนต่างเต้นลายเต้นตัวเองเหมือนไม่ได้เรียนด้วยกัน เท่ดีดูกันบ้านเพื่อนเอ้าเต้นไม่เหมือนกันเลย คืนนั้นตกใจมากส่งการบ้านแล้วแบบเอ๊ะใครเนี่ยทำไมอลังการจัง เอ้าน้ำใส ส่งการบ้านเปิดไฟเหมือนถ่ายคลิปลง YouTube แล้วดูสภาพฉัน โอ้โห โทรมใช่ โหยแต่ละเพลง โอ้ยไปก่อนดีกว่า ไปวอร์มเสียงแล้ว เจ็บคอ